วิธีบันทึกอัลบั้มใน ไลน์ นะคะ เข้าไปที่ ไลน์ ไลน์ กลุ่มที่เราต้องการบันทึกนะคะ เราไปที่วันที่ อันนี้ยี่สิบสามไปแล้ว ต่อไปวันที่ยี่สิบสี่ ก็ไปย้อนดูวันที่นะคะ วันที่เราส่งงาน ยี่สิบสี่ อ่า อันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ หน้าจอจะแจ้งอยู่ว่าวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มกรา ก็ให้สร้างอัลบั้มที่เป็นงานของเรานะคะ เห็นไหม จะขึ้น ตรงนี้จะขึ้นยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่ ทำอะไรบ้างนะคะ อ่า เอาไปตั้งแต่ตรงนี้เลย ใช้สินค้านะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าอัลบั้มนะคะ อัลบั้ม แล้วก็ติ๊กมาเลย อ่า ตัวที่รูปที่เราต้องการส่งนะคะ อืม ติ๊กไปเลย เอารูปไหนบ้างนะคะ มันจะเซฟได้ครั้งละยี่สิบ จะเซฟได้ครั้งละยี่สิบรูปนะคะ อืม ยี่สิบ ถึงไลท์ซีโอนบ สมมติว่าเรา สมมติว่าเราจะคลิกอันที่ยี่สิบเอ็ด มันก็ไม่ได้แล้ว มันจะเป็นลางๆนะคะ บันทึกได้ทีละยี่สิบ แล้วกดบันทึกไป แล้วกดคำว่าสร้างอัลบั้ม แล้วก็ใส่ชื่ออัลบั้ม ใส่ชื่อใส่วันที่นะคะ ที่ส่งงานนะคะ อ่า ก็รอ รอจนขึ้นมานะคะ ยี่สิบสี่ อัลบั้มที่ยี่ วันที่ยี่สิบสี่ ใส่ชื่อ ใส่วันที่ ใส่วัน ใส่เดือนนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็ไป อ่า แล้วก็เปิด อ่า คลิก คลิกที่รูปภาพใหม่ แล้วก็ไปที่อัลบั้มนะคะ ที่อัลบั้มวันที่ยี่สิบสาม ไล่ให้ครบนะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า อันนี้ครบแล้ว ดาวน์ไลน์ อืม ติ๊ก ติ๊ก แล้วก็ไปที่บันทึกอีกทีนะคะ แล้วก็ลงมาที่เดียวกันที่ยี่สิบสี่กดเพิ่มมุมขวาบนไปนะคะ รูป รูป อ่า ก็รอจน อัปโหลดหมดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีบันทึกรูปในอัลบั้มนะคะ